พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณโซอี้ เอ็มฮิก จอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ข้อความขอบคุณ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 11 แล้วพระเยซูก็ทรงหยิบขนมปังนั้น เมื่อโมทนาพระคุณแล้ว ก็ทรงแจกแก่บรรดาคนที่นั่งอยู่นั้น และให้ปลาด้วยความที่เขาปรารถนา คุณโซอี้ เอ็มฮิก เป็นพยานว่า
เพื่อนที่อายุน้อยของดิฉันได้เขียนโน้ตขอบคุณสำหรับการที่เราชวนเพื่อนบ้านมาดื่มกาแฟที่บ้าน ไม่มีแขกผู้ใหญ่คนไหนเขียนจดหมายขอบคุณ แต่เด็กชายที่มีภาวะบกพร่องทางการเขียนคนนี้กลับเขียนให้ บางตัวอักษรเขียนย้อนกลับ และบางประโยคต่อเนื่องกัน โดยไม่มีเครื่องหมายวรรคตอน เขาลงชื่อของตัวเอง และเพิ่มชื่อของน้องชายสองคนของเขาลงไปด้วย ดิฉันอ่านโน้ตด้วยน้ำตา ดิฉันรู้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ต่อสู้กับความบกพร่องทางการเรียนรู้ของเขามากแค่ไหน แต่เขาไม่ได้มุ่งความสนใจไปที่สิ่งนั้น เขามุ่งความสนใจของเขาไปที่การแสดงความขอบคุณ ในพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเด็กชายคนหนึ่ง ที่มอบขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวเพื่อเลี้ยงคนมากมาย พระเยซูทรงรับสิ่งที่เด็กชายคนนั้นมอบให้กับพระองค์ และหลังจากขอบพระคุณแล้วก็มีอาหารมากมายทวีคูณเลี้ยงคน 5,000 คน เด็กชายคนนั้นอาจเลือกที่จะเก็บซ่อนอาหารไว้ และบอกกับตัวเองว่าของที่เขามีไม่พอหรอก คนอื่นอาจจะหัวเราะเยาะเขา พระเยซูอาจจะไม่รับสิ่งที่เขาจะให้ หรือแม่ของเขาอาจจะดุเขาที่เอาอาหารกลางวันไปให้คนอื่น ซึ่งเขาจะหิวกลับไป ดิฉันเก็บข้อความขอบคุณนั้นไว้ เพื่อเตือนตัวเองให้มอบสิ่งที่มีให้กับพระเจ้า วางใจในพระเจ้าว่า พระองค์ทรงฤทธิ์สามารถทำให้สิ่งที่ดิฉันมีเพียงพอสำหรับผู้อื่นด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ของประทานที่มี พระองค์จะทำให้เพียงพอแก่ผู้อื่นด้วย และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อความมุ่งมั่นในการแสดงความขอบคุณ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมองที่พระองค์ด้วยความเชื่อ และให้สิ่งที่มีกับพระองค์ โดยแน่ใจว่า พระองค์จะทรงทวีคูณของประทานของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ของโลกนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ